ตอนที่203เห็นหยวนชิงหลิงน้ำตาตก อยู่เหวินเฮาก็ขอบตาร้อนผ่าว กอดนางไว้ และไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี อยู่เหวินเฮา ข้าคิดถึงบ้าน ข้าอยากกลับบ้าน หยวนชิงหลิงร้องไห้ออกมา มีหญิงสาวกี่คนกันที่หลังจากแต่งงานออกเรือนแล้ว ยังสามารถกลับบ้านมารดาได้ มีหญิงสาวกี่คนกันที่ตั้งท้องแล้ว แม่ยังหอบของมาดูแล ช่วยจัดการเรื่องเสื้อผ้า ถุงเท้าของหลานน้อย ยังคอยเตือนเรื่องระวังขณะตั้งครรภ์ นางถูกทิ้งให้อยู่ในห้วงเวลาไหนก็ไม่รู้ ชาตินี้คงไม่ได้เจอแม่อีกแล้ว แม่จะรู้หรือไม่ว่าเธออยู่ที่นี่ อยู่หวนเฮาคิดว่านางคิดถึงท่านย่า รีบเช็ดน้ำตาให้นาง ได้ ได้ ข้าจะให้ลู่หยาไปเชิญท่านย่ามาเดี๋ยวนี้ ข้าจะเชิญท่านมาอยู่เป็นเพื่อนเจ้าดีหรือไม่ หยวนชิงหลิงส่ายหน้าร้องไห้หนักกว่าเดิม อยู่เหวินเฮาก็ไม่รู้ควรทำอย่างไรแล้ว เขาไม่สามารถทรมานแทนนางได้ คำปลอบใจใดๆก็ไร้ประโยชน์เสียแล้ว แม่นมฉีเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว สีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยพูดว่า ท่านอ๋อง ไท่ซางหวงเสด็จมา อยู่เหวินเฮาอึ้ง รีบเงยหน้าขึ้น อะไรนะ เรื่องจริงเพคะ รออยู่ข้างนอกแล้ว แม่นมสีต้อนรับอยู่ด้านนอกเพคะ แม่นมฉีเอ่ยด้วยริมฝีปากสั่นเทา สวรรค์ ไท่ซางหวงไม่ออกจากวังเป็นเวลานานแค่ไหนกันแล้ว แต่ไท่ซางหวงกลับออกมาเพื่อเยี่ยมพระชายา หยวนชิงหลิงกลั้นน้ำตา ประสานสายตากับอยู่เหวินเฮา นี่มันเป็นไปได้อย่างไร อีกทั้งนี่มันช่าง น่าตกใจจริงๆ แม้จะเป็นไทเฮา ฮองเฮาหรือเสียนเฟยเสด็จมา ก็เป็นไปไม่ได้ที่ไท่ซางหวงจะเสด็จมา มาเป็นการส่วนตัวหรือ อยู่เหวินเฮาถาม ไม่ใช่เพคะ มีขบวนเสด็จด้วย อยู่เหวินเฮาพูดกับหยวนชิงหลิง ข้าจะออกไปสักครู่ เขารีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ไปถึงด้านนอกก็เห็นไท่ซางหวงเดินมาพร้อมกับฉางกงกง ขบวนเสด็จตามมาข้างหลัง มีบ่าวรับใช้ในวังเป็นขโยง ยิ่งใหญ่อลังการมาก อยู่เหวินเฮาเดินเข้าไปคำนับ ถวายบังคมเสด็จปู่ ไท่ซางหวงสวมชุดมังกรสีดำ มวยผมขึ้น โกนหนวดเคราออก ดูแล้วแจ่มใสมาก อีกทั้งยังก้าวเท้าก้าวใหญ่ๆ ไม่เหมือนคนป่วยมานานเลยสักนิดเดียว วันนี้ข้ามีเวลาว่าง เลยออกมาเดินนอกวัง เพิ่งจะไปที่จวนน้องหกของเจ้ามา เลยมาดูจวนฉู่อ๋องของเจ้าเลยทีเดียว ไท่ซางหวงมองไปรอบๆ จวนนี้ไม่เลว อยู่หวนเฮานับถือจริงๆ แม้แต่ข้ออ้าง ในการออกนอกวังเสด็จปู่ก็คิดไว้แล้ว ไม่ให้คนรู้สึกว่าออกมาเพื่อเยี่ยมยายหยวนโดยเฉพาะ ในใจเกิดความอบอุ่นขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ เขาประคองไท่ซางหวงเดินเข้าไปที่ห้องโถงใหญ่ ไท่ซางหวงถามว่า ใช่แล้ว ข้าได้ยินว่าพระชายาฉูตั้งครรภ์แล้ว จริงหรือไม่ อยู่หวนเฮาพูดว่า เรียนเสด็จปู่ จริงพะยะค่ะ แล้วยังสบายดีหรือไม่ ไท่ซางหวงนั่งลง มองแล้วถามอยู่หวนเฮา อยู่หวนเฮาเอ่ยอย่างกัดกลุ้มใจว่า ไม่ค่อยดีเลยพะยะค่ะ อาเจียน เวียนศีรษะ กินไม่ลง ไท่ซางหวงเอ่ยเสียงเรียบว่า คนหนุ่มสาวสมัยนี้ทนลำบากไม่ได้ ก็แค่ตั้งครรภ์ลูกเท่านั้น ยังมีอาการอะไรมากมายขนาดนี้ หนักไม่เอา เบาไม่สู้จริงๆเลย อยู่หวนเฮาเม้มปาก เสด็จปู่ ท่านเองก็ไม่เคยตั้งครรภ์มาก่อน ยายจึงรู้ว่าหนักไม่เอาเบาไม่สู้ นางทรมานจริงๆนะ ไท่ซางหวงยกมือขึ้นพูดว่า ไม่เคยกินเนื้อหมู แต่ก็เคยเห็นหมูวิ่ง คนตั้งครรภ์ข้าเคยเห็นมาไม่น้อยแล้ว สมัยนั้นเสด็จปู่ร้ายกาจมาก ปีที่มากที่สุด คือมีลูกชายทีเดียว2คน ลูกสาวอีก3คน แต่ว่าในปีเดียวกันนั้นเอง หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆอีก แค่ปีเดียวก็ให้กำเนิดลูกที่ต้องกำเนิดในอีกหลายปีข้างหน้าออกมาจะหมดแล้ว แต่ว่าเสด็จปู่ให้กำเนิดบุตรชายหลายคน ก็มีเพียงฮ่องเต้หมิงหยวนที่มีบุตรชาย9คน ส่วนอ๋องคนอื่นๆ ไม่ว่าจะให้กำเนิดเท่าใดก็เป็นบุตรสาว เสด็จปู่รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไร สุดท้าย เพราะสุดท้ายยังมีบุตรชายทั้ง9ของฮ่องเต้อยู่ดี ไม่ว่าอย่างไรตระกูลอยู่เหวินก็สืบทอดต่อไปได้2 ปีมานี้เริ่มร้อนใจขึ้นมาแล้ว เจ้าหกไม่สบาย เจ้าแปดตาบอด เจ้าเก้ายังเป็นผู้เยาว์ ส่วนอ๋องคนอื่นๆที่แต่งงานแล้ว ก็ไม่มีใครให้กำเนิดบุตรชายแม้แต่คนเดียว เสด็จปู่ภายนอกไม่พูด แต่ก็ร้อนใจอยู่ลึกๆ ต่อหน้าฮ่องเต้หมิงหยวน อย่างน้อยก็ต้องพูดสักสองสามคำ เสด็จปู่ร้อนใจ ฮ่องเต้หมิงหยวนที่เป็นลูกกตัญญู แน่นอนว่าต้องร้อนใจตาม นี่จึงเป็นที่มาให้เหล่าขุนนางมีข้อเสนอว่า ใครให้กำเนิดบุตรชาย ก็จะแต่งตั้งคนนั้นเป็นองค์รัชทายาท อยู่เหวินเฮาไม่ได้ขานรับ เกรงว่าตนเองจะไปล่วงเกินผู้อาวุโสกว่า เอาขึ้นมา เสด็จปู่ร้องบอกฉางกงกงหนึ่งเสียง ฉางกงกงเอากล่องอาหารกล่องหนึ่งมาจากบ่าวรับใช้ในวังที่อยู่ข้างหลัง ยื่นให้กับแม่นมสี่ นี่เป็นของที่ไท่ซางหวงประทานให้กับพระชายา แม่นมเอาไปให้พระชายาเสวยเถอะ แม่นมสี่รับมา ตอบรับเบาๆว่า เกรงว่าจะทำให้ไท่ซางหวงผิดหวังต่อความเอ็นดูที่มอบให้แล้ว ตอนนี้พระชายาเสวยอะไรก็อาเจียนสิ่งนั้น ฉางกงกงพูดว่า เจ้ามีหน้าที่เอาไปส่งก็พอ เสวยได้คำหนึ่ง ก็ถือว่าไม่เสียน้ำพระทัยของไท่ซางหวงแล้ว แม่นมสี่รับไป ย่อคำนับและถอยออกไป แม่นมสี่ถือกล่องอาหารกลับไป หยวนชิงหลิงถามขึ้นว่า ไท่ซางหวงกลับไปแล้วหรือ ยังเพคะ ยังอยู่ข้างนอก ทรงประทานกล่องอาหารมาให้ท่าน ท่านทานสักคำ ไม่ต้องทานมาก ถือเสียว่าขอบพระทัยท่าน แม่นมสี่พูด หยวนชิงหลิงสีหน้าลำบากใจ ข้ากินไม่ลงจริงๆ แม่นมสี่เปิดกล่องอาหารออก เห็นเพียงด้านในมีถ้วยวางอยู่ เหมือนจะเป็นน้ำซุปหวาน เป็นสีขาว แต่ว่ามีกลิ่นหอมมาก เหมือนกลิ่นของมะพร้าว นางยกออกมาพูดว่า ท่านลองชิมนิดเดียวก็พอ น้ำหวานหรือ สวรรค์ ข้ายิ่งไม่อยากจะกินเข้าไปใหญ่ หัวคิ้วของหยวนชิงหลิงขมวดเป็นปม แม่นมสี่หยิบช้อนขึ้นมา เอาช้อนตักน้ำซุปขึ้นมา ท่านแค่เลียช้อนก็ได้ ก็ถือได้กินแล้ว หยวนชิงหลิงยิ้ม นี่ไม่เท่ากับทำพอเป็นพิธีหรอกหรือ ก็ถือว่ากินแล้ว ไม่ให้เสียน้ำใจของผู้ใหญ่ แม่นมสี่พูดยิ้มยิ้ม หยวนชิงหลิงเอาช้อนขึ้นมาเลียไปหนึ่งครั้ง อึ้งไปสักพัก เงยหน้าขึ้นมองแม่นมสี่ นี่ไม่ได้หวานนะ นางยันตัวขึ้นมานั่งลงข้างเตียง รับเอาถ้วยซุปมา ไม่ต้องใช้ช้อน ดื่มลงไปทันที แค่อึดใจเดียวก็ดื่มไปได้ครึ่งถ้วยแล้ว แม่นมสี่กังวลเป็นอย่างยิ่ง กลัวว่าอีกสักครู่นางจะอาเจียนหนัก รีบไปเอากระโถนมา หยวนชิงหลิงกุมที่หน้าอก เรอออกมาคำหนึ่ง ที่จริงยังอยากจะดื่มอีก แต่จะดื่มมากไม่ได้ รสชาติของการอาเจียนทรมานจนนางยากจะลืมได้ ไม่อาเจียนหรือเพคะ แม่นมสี่วางกระโถนลงเช็ดมือแล้วลูบหลังให้นาง หยวนชิงหลิงพูดว่า ของสิ่งนี้น่าดื่มมาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มีกลิ่นหอมของน้ำมะพร้าว ข้างในยังมีรังนก หวานเล็กน้อย แต่ที่มีมากกว่าคือกลิ่นหอมชุ่มชื่น อาการคลื่นไส้ข้างในของข้าถูกกำจัดออกไปหมด แม่นมสี่เกือบจะร้องไห้ออกมาแล้ว 7-8 วันมานี้ ไม่ว่านางจะกินอะไรก็อาเจียนออกมาหมด ทำให้ผอมลงไปมาก ข้าจะออกไปพบเสด็จปู่สักหน่อย หยวนชิงหลิงพูด ยังไปไม่ได้เพคะ ท่านต้องนอนพักผ่อน แม่นมสี่เอ่ยขึ้นพร้อมกดลงไปที่ไหล่ของนาง หยวนชิงหลิงพูดว่า เจ้าให้คนหามข้าออกไปก็ได้ แม่นมสี่ลังเลอยู่ชั่วครู่ หยวนชิงหลิงดึงมือนางแล้วพูดขอร้อง ข้าอยากคุยกับเสด็จปู่ นางอุดอู้จะตายแล้ว นอนอยู่บนเตียงเฉยๆตั้งหลายวัน ชีวิตนางแคบลงเรื่อยๆ ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์สักหน่อยก็ยังดี แม่นมสี่เห็นสีหน้าของนางที่เต็มไปด้วยคำอ้อนวอน ได้แต่บอกว่า เช่นนั้นก็เอาเถอะ นางออกไปเรียกให้คนเตรียมรถหาม ประคองหยวนชิงหลิงขึ้นไปอย่างระมัดระวัง กำชับกระบ่าวรับใช้ว่า เดินระวังหน่อย อย่าเดินเร็วเกินไป ค่อยๆเดินทีละก้าว ขอรับ บ่าวรับใช้สองคนขานรับ ไท่ซางหวงกำลังพูดคุยกับหยู่หวนเฮาอยู่ที่โหงใหญ่ ล้วนเป็นไท่ซางหวงที่ถามถึงอาการของหยวนชิงหลิง หยู่หวนเฮาพูดความทุกข์ใจของตน บอกว่าช่วงนี้ยายหยวนนั้นทรมานเหลือเกิน ทำเอาฉางกงกงที่ได้ยินก็รู้สึกปวดใจไปตามกัน ตอนที่ 204 หยวนชิงหลิงถูกหามออกมา ไท่ซางหวงนั่งอยู่ตรงกลางโถง เห็นตั้งนานแล้ว ขมวดคิ้วเอ่ยว่า นางออกมาทำไม หยวนชิงหลิงเองก็เห็นสีหน้ารังเกียจของไท่ซางหวงมาแต่ไกลแล้ว เสด็จปู่มาเยี่ยมนางถึงจวน ยังแต่งองค์ทรงเครื่องมาอีก หยู่หวนเฮารีบเดินออกไปอุ้มหยวนชิงหลิงเข้ามา เพราะหมอหลวงเคยพูดไว้ว่า อย่าให้นางลงเดินกับพื้น ฉะนั้นไม่ว่าจะทำธุระส่วนตัวหรืออาบน้ำ ล้วนเป็นเขาที่อุ้มไป หยวนชิงหลิงรู้สึกว่าตัวเองเหมือนคนไร้ประโยชน์ ตีที่แขนของเขาพูดอย่างจนใจว่า ปล่อยให้ข้าลงมาเดินก้าวสองก้าวจะเป็นไรไป ไม่ได้ หมอหลวงบอกว่าเจ้ายังลงจากเตียงมาเดินไม่ได้ ระหว่างที่อยู่เหวินเฮาพูด ก็วางนางลงบนเก้าอี้ เจ้าไม่เชื่อฟังเอาซะเลย อย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะ ตอนที่ข้าไม่อยู่จวน เจ้าแอบลงจากเตียงอยู่บ่อยๆ หยวนชิงหลิงพูดว่า ถ้าข้าไม่เดินสักหน่อย แข้งขาของข้าก็จะพิการแล้ว นางมองไท่ซางหวงอย่างรันทดใจ เสด็จปู่ท่านว่าจริงหรือไม่ ไท่ซางหวงมองนางแวบหนึ่ง จากนั้นก็หันไปมองอยู่เหวินเฮาขมวดคิ้วถามว่า ตอนเจ้าออกจากจวนทำไมไม่รู้จักมัดนางไว้กับเตียงเรา ถ้ามัดแล้วยังไม่เป็นผล ก็ไม่รู้จักตีสั่งสอนหรืออย่างไร อยู่เหวินเฮาพยักหน้า ขยิบตาให้กับหยวนชิงหลิง พะยะค่ะ หลานจะจำเอาไว้ หยวนชิงหลิงมองเสด็จปู่อย่างจนใจ ท้องนี้ก็ไม่ได้ทำผิดอะไร ยังสามารถลงมาเดินได้เป็นบางครั้ง ข้ารู้ตัวเองดี ข้าเป็นหมอนะ ไท่ซางหวงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบๆ รักษาคนอื่นได้ แต่ไม่รักษาตัวเอง เป็นอย่างไรบ้าง ดื่มน้ำแกงนั้นลงหรือไม่ ดวงตาของหยวนชิงหลิงสว่างขึ้นชั่วครู่ ดื่มลงเพคะ อีกทั้งดื่มแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยอึดอัด มันคืออะไรกัน ข้าดูแล้วมีรังนกและน้ำมะพร้าวด้วย ฉางกงกงพูดยิ้มยิ้มว่า ท่านอย่าสนใจเลยว่าคืออะไร รู้แต่ว่าเป็นสูตรดีแน่ๆ กินแล้วนอกจากจะแก้อาการคลื่นไส้แล้ว ยังบำรุงครรภ์อีกด้วย อยู่หวนเฮาได้ยินก็รีบขอสูตรทันที เสด็จปู่ สูตรนี้ให้ข้าได้หรือไม่ ข้าจะให้คนทำให้นางกิน ช่วงนี้นางยังไม่ได้กินของดีของอะไรเลยแม้แต่คำเดียว ไม่จำเป็น ของนี้กินมากไม่ได้ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ข้าจะให้คนส่งมาให้ ไท่ซางหวงพูดพลางยกมือขึ้น เขาค่อยๆลุกขึ้น นี่ก็สายแล้ว ข้ายังต้องไปจวนพี่สามของเจ้าอีก หยวนชิงหลิงรู้สึกผิดหวังอยู่บ้าง นี้จะเสด็จแล้วหรือเพคะ ไม่พูดคุยกันอีกหน่อยหรือเพคะ พอเขาไป นางคงต้องถูกหามกลับไปนอนที่ห้องอีกตามเคย ไท่ซางหวงมองนาง เจ้าดูแลครรภ์ให้ดี สำหรับเจ้าแล้ว นี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด จำได้หรือไม่ หยวนชิงหลิงมองสีหน้าจริงจังของเขา จึงเอ่ยขึ้นโดยปริยายว่า จำได้เพคะ อยู่หวนเฮาส่งไท่ซางหวงออกไป ไท่ซางหวงกำชับเขาอีกหลายอย่าง หยวนชิงหลิงมองออกไปสามารถมองเห็นเขาที่ขมวดคิ้วเล็กน้อย เขากำลังกังวล หยวนชิงหลิงรู้สึกเศร้า จากนั้นก็อดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมา นางเช็ดที่ดวงตา ช่วงนี้อ่อนแอมากเป็นพิเศษ เรื่องเล็กน้อยก็ทำให้น้ำตาไหลได้ อยู่หวนเฮากลับมาเห็นนางกำลังเช็ดน้ำตา คิดว่าเพราะคำตำหนิของไท่ซางหวงเมื่อครู่ ทำให้นางรู้สึกน้อยใจ เขายื่นมือออกมาเช็ดน้ำตาให้นาง พูดเสียงอ่อนโยนว่า เสด็จปู่ก็พูดไปอย่างนั้นเอง เขาเอ็นดูเจ้ามาก ออกจากวังครั้งนี้ไปโจรทั้งหลายจนทั่ว เขาก็เหนื่อยมาก เขาออกจากวังเพื่อเจ้า หยวนชิงหลิงมองเขาด้วยน้ำตานองหน้า ข้ารู้ เพราะอย่างนี้ข้าจึงร้องไห้ อยู่หวนเฮาหัวเราะ กุมมือนางยืนขึ้น อยากเดินใช่หรือไม่ ข้าจะเดินเป็นเพื่อน แต่อนุญาตแค่ครั้งเดียว กลับไปยังคงต้องนอนพักผ่อน นอกจากหมอหลวงจะบอกว่าลงจากเตียงมาเดินได้แล้ว หยวนชิงหลิงเปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มทันที เอ่ยอย่างซุกซนว่า รับบัญชา เดินจากโถงใหญ่กลับไป ที่จริงก็ไม่ไกล ทั้งสองเดินช้าๆ อย่างเชื่องช้ามาก ด้านหลังมีคนกลุ่มใหญ่ตามมาด้วย หมอหลวงเฉาได้ยินว่าพระชายาเดินด้วยตัวเองก็รีบตามมา เกรงว่าจะเกิดอะไรขึ้น ได้กินน้ำแกงที่ไท่ซางหวงส่งมาให้ รู้สึกดีขึ้นจริงๆหรือ อยู่หวนเฮาถาม ไม่ค่อยเวียนหัวแล้ว อีกทั้งกินแล้วยังไม่อาเจียนออกมา ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อีกอย่างตอนนี้ก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว ไม่รู้ว่าไปเอามะพร้าวมาจากที่ไหน เมืองหลวงมีที่ตั้งอยู่ทางเหนือ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วอากาศค่อนข้างเย็น มะพร้าวนั้นมาจากทางภาคใต้ แม้จะบอกว่าสามารถเก็บไว้ได้ระยะหนึ่ง แต่ว่าจนป่านนี้แล้ว ใครยังจะเก็บมะพร้าวไว้อีก อยู่หวนเฮาพูดว่า ในวังอยากได้อะไรแล้วไม่มีเป็นไปไม่ได้ ให้คนส่งมาจากทางใต้ก็เป็นไปได้ องครักษ์ลับผีของไท่ซางหวงร้ายกาจมาก องครักษ์ลับผี องครักษ์ลับก่อตั้งขึ้นตอนที่ไท่ซางหวงยังครองบัลลังก์อยู่ เคยมีอำนาจน่าเกรงขามอยู่ช่วงหนึ่ง ใช้สอดแนมชาวบ้านกับเหล่าขุนนาง หลังจากที่เสด็จพ่อขึ้นครองราชย์ องครักษ์ลับผีก็ถูกไล่ให้ไปช่วยทำงานจิปาถะของไท่ซางหวงแทน หยวนชิงหลิงได้ยินเป็นครั้งแรก นางจำได้ว่าเคยพบกับองครักษ์ที่สวมชุดสีดำทั้งตัวที่ตำหนักฉินคุน ไม่รู้ว่าใช่องครักษ์ลับผีหรือไม่ เกรงว่าจะดูเหมือนทำงานทั่วไปแค่ภายนอกกระมัง ข้าเห็นข่าวสารของเสด็จปู่นั้นกว้างขวางมาก เกรงว่าองครักษ์ลับผีเหล่านี้ยังคงทำงานสอดแนมเหมือนเก่า หยวนชิงหลิงพูด อยู่หวนเฮาพูด ไม่แปลกใจเลย ในเมื่อเรื่องในราชสำนักนั้นไม่มีใครปกปิดเสด็จปู่ได้เลย คำพูดนี้หยวนชิงหลิงเคยได้ยินแม่นมสี่พูดมาก่อน แม่นมสี่เป็นคนรับใช้ข้างกายของไท่ซางหวงมาหลายปี นางน่าจะรู้เรื่องการใช้ประโยชน์ขององครักษ์ลับผีดี อยู่หวนเฮามองนาง เรื่องนี้ข้าคอยปิดบังเจ้ามาตลอด หยวนชิงหลิงพูดว่า วันนี้ข้าอารมณ์ดี นอกจากเรื่องแต่งพระชายารอง หรือเรื่องที่เกี่ยวกับหญิงสาว เรื่องอื่นข้าให้อภัยให้ท่านได้ทั้งสิ้น อยู่เหวินเฮ่าหัวเราะ แต่งชายารองอะไรกัน แต่ว่าก็มีความเกี่ยวข้องกับหญิงสาวอยู่ ชูหมิงชุย หยวนชิงหลิงเอียงหน้ามองเขา อยู่เหวินเฮาอึ้ง ชูหมิงชุยเป็นใคร ไม่รู้จัก หยวนชิงหลิงหยิกแขนเขา เอาตัวรอดเก่งจริง อยู่เหวินเฮาเข้าใจแจ่มแจ้งทันที หัวเราะคิกๆแล้วพูดว่า เจ้าพูดถึงพระชายาฉีหรือ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนางเลย เป็นพระชายาจี้ นางทำไมอีก หยวนชิงหลิงถาม วันก่อนนางให้คนส่งพระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานบุตรมาไม่ใช่หรือ ใช่ พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานบุตร สีสันไม่เลวเลย แต่ว่าแม่นมสี่กลับเอาไปซ่อนไว้ บอกว่าไม่อยากวางประดับของที่นางส่งมาให้ หยวนชิงหลิงจำเรื่องนี้ได้ พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานบุตรองค์นั้นมีรอยร้าว อยู่ด้านหลังองค์พระ อยู่หวนเฮานึกแล้วก็ยังคงโมโห หยวนชิงหลิงอุทานเสียงหนึ่ง อดไม่ได้ที่จะผิดหวัง มีรอยร้าวหรือ น่าเสียดายจริงๆเลย เจ้าไม่โกรธหรือ อยู่หวนเฮาคาดไม่ถึง คนใจน้อยขนาดนั้น เรื่องใหญ่ขนาดนี้ยังไม่รู้สึกโมโห หยวนชิงหลิงมองเขา ต้องโกรธด้วยหรือ ในเมื่อก็ได้มาเปล่าๆ มีรอยร้าวก็คิดเสียว่าไม่ได้รับมาก็พอ ข้าเองก็ไม่ได้หวังสิ่งของจากนาง แค่รู้สึกว่าองค์พระดีขนาดนั้น น่าเสียดาย หยกหากมีรอยร้าว นั่นไม่ใช่แค่เรื่องที่ทำให้คุณค่าลดลงเท่านั้น ตามหลักคือไร้ประโยชน์แล้ว นอกเสียจากจะแยกชิ้นส่วนออกมาทำอย่างอื่น อยู่หวนเฮากุมมือที่เย็นชืดของนางเอาไว้ เจ้าท้องแล้ว นางส่งพระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานบุตรมาให้ เจ้ารู้สึกว่ามีความหมายอะไร คำสาปแช่งไร้สาระ ล้อเล่นเป็นเด็กไปได้ อยู่หวนเฮามองนางอย่างกลุ้มใจ พูดมาตั้งนาน นางก็ไม่โกรธเลยสักนิด ไม่สนใจด้วย กลับเป็นเขาที่ยังคงรู้สึกว่า พระชายาจี้ทำเกินไปแล้ว ไปหาเรื่องจัดการถึงที่ ก็เพื่อระบายแทนนาง กลับมาแล้วยังคงกลัวนางโมโห ยังไม่กล้าบอกกับนางก่อน หยวนชิงหลิงเอ่ยยิ้มยิ้ม หากท่านไม่อยากเห็นพระองค์นั้น ส่งคืนกลับไปให้นางก็พอ ช่างเถอะ นางเองก็ได้รับบทเรียนแล้ว อยู่เหวินเฮาคิด ยังคงรู้สึกว่าจัดการกับพระชายาจี้สักครั้งก็สมควร แม้ว่าจะไม่ได้ทำเพื่อยายหยวน แต่ก็ได้ระบายเพื่อตนเอง